โหอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้โห เว้ย มีหมอเทศไซส์สวยอยู่ นี่ อันนี้ปลาหมอเทศครับ เนี่ย หมอเทศตัวเมียนะ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ หมอคางดำไม่มีโซนทางนี้ ได้ปลานิลมาอีกตัวนึงไซส์สวยเลย นี่ครับ นี่ไม่ใช่ตัวนี้ปลาหมอเทศเห็นไหมครับ หมอเทศปลานิลเดี๋ยวนี้ก็ทรงแปลกๆนะ โอ้ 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 ปลาทะเลครับ ปลาทะเลเข้ามาเล่นตามคลอง นู่นหมอเทศก็มี ว้าว โอ้โห keeper มี2.4 โลครับ ปลา ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมีโอ้โห โดน ลองปั่นตรงนี้ดูนะ แดดไม่ค่อยมีครับวันนี้ ท้องฟ้าไม่เปิดเลย พายุเข้าครับ ฝนตกตลอด มา เปิดหัวข้างบ่อกุ้งนี้ จะเจอปลาอะไรมั่ง นู่นปลาไล่กันอยู่ฝั่งนู้นอะ ปลากระบอกมั้ง จริงปลาเยอะครับร่องเนี้ย สุ่มเอาครับ ไม่เห็นตัวปลานะ แดดไม่ส่อง ฟาด แห12 ศอกครับ อ้าว ลูกนวลจันทร์โอ้โห โดนฝูงลูกปลานวลจันทร์ครับ ปลาทะเลเข้ามาเยอะมากเลย ดู ลูกปลานวลจันทร์ครับ ใช้2-3 นิ้ว แห12 ศอกตา 3.5 เซนครับ หนัก 5.3 โลนะ ใส่เชือกไว้ยาว8 เมตรเฮ้ยมีกุ้งด้วย กุ้งขาโดดขึ้นจอมเฮ้ย2 ตัว โอ้อย่าเพิ่งลง มีกุ้งด้วยมีกุ้งด้วยโอ้โหปลาอะไรนี่ โอ้โหลูกนวลจันทร์ นี่กุ้งขาวครับใช้สวยเลย ตรงนี้อีกตัวนึงนี่ กุ้งขาว2 ตัวโอ้โหลูกนวลจันทร์เยอะเลยครับ โอ้ ไซส์2 นิ้ว โอ้โหอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้โห เว้ย มีหมอเทศไซส์สวยอยู่ นี่ อันนี้ปลาหมอเทศครับ เนี่ย หมอเทศตัวเมียนะ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ หมอคางดำไม่มีโซนทางนี้ มีแต่หมอเทศปลานิลครับเยอะ เดี๋ยวรีบเก็บปลาแล้วก็ปล่อย ลูกปลานวลจันทร์ตัวมันเล็ก ตัวเล็ก ก้างเยอะเก็บปลาหมอเทศก่อน หมอเทศไซส์สวยด้วยนะ ไซส์4 นิ้วครับ นี่ตัวนี้ปลาหมอเทศตัวเมียครับ ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ หมอเทศกินอร่อยครับนี่ เก็บเลย เมื่อกี้มีเห็นกุ้ง2 ตัวนะ นี่ขึ้นจอมแหครับ นี่กุ้ง แต่กุ้ง2 ตัว เดี๋ยวรีบปล่อยลูกนวลจันทร์ก่อนครับ เก็บหมอเทศอีกตัว ตัวนี้ก็หมอเทศครับ หมอเทศตัวเมียนี่ กุลาดำไม่เจอวะ ปลาเล็กในดินเบาๆ ปลาใหญ่ไม่ดิ้นวะ มา เท่าไหร่เท่านั้น เฮ้ยสายสวยอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าว <laughs> ว้าว ปลานิลปลาหมอเทศครับ อยู่รวมกัน สวยงามอีกแล้ว ว้าวไซส์สวยครับ นี่สองตัว ตัวนี้หมอเทศครับ นี่ปลาหมอเทศ หมอเทศกลายพันธุ์ นี่ ปลานิลกับหมอเทศครับ สวยเลย มีลูกตัวเล็กๆเดี๋ยวไปปล่อยก่อน สวยงาม เมื่อกี้หว่านไปด้านหลัง มาดูอีกฝั่ง มีปลาว่ายไปมานะ กระบอกหรือนวลจันทร์ หวานในห่างท่อหน่อย ป๊าบ มีปลาว่ายเข้ามาแต่อยู่นอกแหนะ อะไรวะ <laughs> หว่านแหลงน้ำไปแล้วปลาว่ายเข้ามา เดี๋ยวตรงนี้มันจะมีเสาปูนอยู่ครับต้องลง นี่ตรงนี้มีเสาปูน มีกลึกกลึกเบาๆอยู่นะ น่าจะเป็นปลานิลปลาหมอเทศครับดิ้นแบบนี้ อะไร โอ้โหลูกนวลจันทร์ <laughs> ถ่ายผิด ลูกนวลจันทร์สองตัว เฮ้ย สายตะมุกตะมิวะ นี่ลูกนวลจันทร์อีกแล้วฝั่งนี้ ลูกปลานวลจันทร์ครับ อะไรอีก ปลานิลปลาหมอเทศไซส์เก็บได้อยู่นะ นี่ไง วับ ได้ปลานิลมาอีกตัวนึงไซส์สวยเลย นี่ครับ เอ๊ะไม่ใช่ตัวนี้ปลาหมอเทศเห็นไหมครับ หมอเทศปลานิลเดี๋ยวนี้ก็ทรงแปลกๆนะ ปลานิลก็นิลไม่แท้ครับ นี่ลูกผสม <laughs> เดี๋ยวปล่อย ลูกนวลจันทร์ก่อน ลูกปลาหมอเทศครับไซส์3 นิ้วกับลูกนวลจันทร์ไป จะหว่านซ้ำดูฝั่งขวามือครับ น้ำไหลมาฝั่งนี้ ปลาหมอเทศปลานิลไม่ค่อยหนีครับ หวานนั้นชิดไปฝั่งนู้น ฝนตกแล้วเนี่ย <laughs> ตกมาให้หนักเลย โอ้ยหวานไปฝั่งนู้นจะติดไหมเนี่ย ฝนตกแล้ว แหจะติดเปล่าเรียบร้อยเลย เอ้ยมาอยู่ มาอยู่มาอยู่ มีไหม ปลาไม่ดิ้นเลย ว้าวไม่มี อะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกปลากระพงครับ ได้ลูกปลากระพงด้วย เฮ้ยลูกปลากระพง นี่ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยปล่อย ตัวนี้จะไม่เก็บครับ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปก่อนค่อยปล่อยนี่ปลากระพงครับ ว้าว เจอลูกกระพงด้วย ไซส์ยังเล็กอยู่ ปล่อยดีกว่าครับนี่ ไซส์เกือบ3 นิ้ว ปลากระพงไป เฮ้ย ไปแล้ว ทีแรกทำท่าจะหงายท้อง โอ้ย ฝนตกครับ ขยับไปข้างหน้าดีกว่า โอเคครับ โอ้ยลม ลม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  โอ้ เดินลำบากครับ ลมลึก เมื่อก่อนมันจะมีปลาสลิดหินเข้ามาเยอะนะ สลิดหินกับ ปลาตะกับ เพื่อเจอตะกับสลิด ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ตกไม่หยุด ตกอยู่เงี้ย กระบอก ปลากระบอก มีดิ้นอยู่นะ อะไรอีกกระบอกหมดเลย ใช่ไหม หมอเทศก็มี สลิดหินไม่เจอเลยอ่ะ นี่ กระบอก3ตัว นี่กระบอก ตัวนี้หมอเทศ นี่ ใสสวยอยู่ตัวนี้ ปลากระบอกครับ ตัวนี้หัวโผล่นอกแหมาครึ่งแล้ว กระบอก4ตัว กระบอก4ตัว ใส่ไว้ในร่องนี้ก่อน เอาดินโปะๆทับไว้หน่อย <laughs> ขี้เกียจ ขึ้นไปเอาสวิง จะซ้ำดูขวามือนี่ โอ้ยนี่ ว่ายหนีไปแล้ว เข้ามาตรงเนี้ย น่าจะเป็นกระบอกครับ ขอบมัน ลมลึกอะเดินลำบาก มาซ้ำดูอีก ปลาทะเลเข้ามาเยอะครับร่องนี้ ว้ายโอ้ย ฟาด น้ำไม่ลึกครับ ช่วงกลางๆก็น้ำประมาณเอว ใบไม้เยอะ เหมือนมีกลึกกลึกกลึกอยู่นะ โอ้ย น่าจะลากขอนไม้มาด้วยมั้งเนี่ย ไม่กล้าลุดไปใกล้เผาครับกลัวจะไปโดน เงี่ยงปลาสลิดหิน อะไรนี่ กระบอกตัวหนึ่ง กระบอกไซส์สวยอยู่ ลากไม้มาด้วยว่าทำไมมันหนักจัง กระบอกไซส์สวยนะ เก็บไปเลย โอ้โห ลม นี่ตัวนี้ไซส์สวยครับกระบอก ปลากระบอก นี่ กระบอกไซส์สวยครับ ปล่อยไว้ในร่องนี้ก่อน มีไหม โดนสักตัวไหม ดิ้นเบาๆอะไรนี่ นวลจันทร์ โอ้ย ลูกนวลจันทร์ครับ 4-5 ตัวดู โอ้ย <laughs> ลูกปลานวลจันทร์ดู โอ้ โอ้ ปลาทะเลครับ ปลาทะเลเข้ามาเล่นตามคลอง นู่นหมอเทศก็มี ว้าว ลูกนวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ทะเลครับ นี่ปลาหมอเทศด้วย เก็บหมอเทศตัวนี้ตัวเดียวอันนี้ปลาหมอเทศตัวผู้ครับ แต่ ปลานวลจันทร์เนี่ยไซส์ไม่ค่อยโตครับ จริงๆปลามัน ยังโตได้อีกเยอะนะ เนี่ย ไซส์3 นิ้วเอง ปล่อยดีกว่าครับ ปล่อยให้ปลาได้โตได้ขยายพันธุ์ดีกว่า ไซส์ยังเล็กอยู่ไป ใจเย็น ตามเพื่อนไป เก็บหมอเทศตัวเดียว ปลานวลจันทร์ไซส์มันเล็กครับ หมอเทศก็ไซส์สวยอยู่นะ ไซส์4 นิ้วครับ หน้าท่อน้ำไหล ปาบ โอ้แห่ตกไม่สวยครับ แห่หุบเหลือนิดเดียว อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ดิ้นซะแรงเลย ว้าว นี่ปลานิลไซส์สวยครับ หว่านแหก็ไม่สวยนะ ตัวนี้ กระบอก ตัวนี้ไซส์ไม่โตปะ นี่ เก็บ <laughs> หว่านแหไม่สวย ยังได้ปลาอยู่ อันนี้อะไรเนี่ยปลาทะเลลูกปลาดอกหมาก ไป